รัฐบาลเชิญชวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่สองจากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานสัปดาห์วันภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยแห่งชาติณลานเขตพุทธาวาสภายในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาจึงขอเชิญชวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกัน